ในที่สุดครับสิ่งที่เพื่อนๆกำลังตามหาอยู่วันนี้มาแล้วครับกับ Paddle Shift Magnetic ครับบน Civic FE เดี๋ยวผมมาสาธิตการใช้งานให้ดูครับ อันนี้เป็นรุ่น eHEV นะครับ ซึ่งจะมีตัว Paddle Shift ที่เป็น Magnetic มาอยู่แล้ว เราเข้าโหมดสปอร์ตครับ สังเกตดูที่หน้าจอนะครับ กด Shift นะฮะซึ่งตัวเนี้ย Turbo RS หรือ eHEV ที่มี Paddle Shift จากโรงงานครับ สามารถใช้งานได้จริงครับ และที่สำคัญทุกคลิกที่เรากดเนี่ยโหเพิ่มอารมณ์การขับขี่ได้เป็นอย่างดีเลยครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะใส่ Paddle Shift แบบนี้นะครับ 8,500 บาทเท่านั้น คันนี้มันดูพิเศษกว่าทุกๆ คันก็คือเจ้าคันนี้ครับทำการติดตั้ง Ambient Light ครับ เป็นรุ่นแบบม่านไฟครับ ที่มาพร้อมไฟภายในที่เสริมบรรยากาศทำให้รถดูหรูหราดูน่าขับขี่มากยิ่งขึ้นในยามค่ำคืนครับ และตัวนี้นะครับไม่ต้องกลัวเรื่องแสงที่จะแยงตาครับ เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดไฟให้ดู อันนี้ครับตอนที่เราปิดไฟแสงไฟจะเด่นชัดไม่ drop ครับทำให้เราเห็นเส้นไฟได้อย่างชัดเจน และเมื่อเราเปิดไฟนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ไฟหรี่ลงแล้ว เพราะฉะนั้นครับการขับขี่จะไม่เกิดการรบกวนจากแสงไฟนะฮะ และตัวนี้มีออปชันมากมายครับ เพื่อนๆสามารถปรับ setting ผ่านหน้าแอปพลิเคชันมือถือได้เลย ตัวนี้แนะนำจริงๆครับ คุ้มค่ามากๆ